จัดเตรียมส่งมอบมีดคุคุริศัตราวุธของทหารคุรุขานะคะ เดี๋ยวเราจะเตรียมแพ็คส่งมอบสำหรับ 3 เล่มนี้นะคะ ก็รอบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมอบผ้าห่อที่เป็นลายนะคะ ลายมงคลมอบไปให้พร้อมกับห่อสวยๆนะคะ ไปให้เลยนะคะ นี่ก็เป็นผ้าห่อขนาด 50 คูณ 50 นะคะ นี่ เริ่มต้นจากอันนี้ก่อนเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นมีดที่นะคะ สั่งนำเข้ามาจากประเทศเนปาล เดี๋ยวเราก็จะห่อออกมาให้สวยงาม เก็บมุมให้เรียบร้อยนะคะ รอบนี้นะคะ เราจะมี 2 ขนาดนะคะ ก็จะมีขนาดที่เป็นไซส์ 11.5 นิ้ว ก็คือไซส์ที่เห็นอยู่ด้านหน้านี้นะคะ แล้วก็อีกขนาดหนึ่งก็คือขนาดไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่ก็จะอยู่ที่ 13 นิ้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นไซส์ที่ใหญ่ออกมาดูใหญ่เลยนะคะ ใหญ่ออกมาแล้วก็แข็งแรงด้วย นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็สำหรับที่จะส่งมอบไปให้ลูกค้าทั้ง 3 ท่านนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นมีดคุคุรินะคะ เดี๋ยวเราก็จะ wrap แล้วก็ bubble ไปมอบไปให้นะคะ ก็รวมถึงทั้งสองเล่มนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำการแพ็คไป และนี่เราก็ห่อแพ็คเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเตรียมนะคะ ส่งมอบไปให้แต่ละท่านเลยค่ะ นี่สำหรับท่านที่กำลังมองดูอยู่นะคะ เราก็ยังมีขนาดไซส์ใหญ่ เดี๋ยวให้ชมนะคะ นี่เลยค่ะ ก็จะเป็นไซส์ 13 นิ้วนะคะ ซึ่งใหญ่มาก ชม นี่ หนาด้วยนะคะ สเปคเดียวกันเลยนะคะ จริงๆก็หนาทั้งคู่ ถ้าเทียบกับอันเมื่อสักครู่ อันนี้คือ 13 นะคะ เทียบกับ 11.5 นะคะ 11.5 ก็โอเคอยู่นะคะ นี่ เทียบสองอันให้ชม นี่เลยค่ะ สเปคเดียวกันหนาทั้งคู่นะคะ สำหรับไซส์เล็กตอนนี้ว่าง 2 นะคะ แล้วก็ไซส์ใหญ่ก็ยังได้อยู่นะคะ โอเค เนี่ยค่ะ นำมารีวิวให้ชมกันนะคะ โอเคค่ะ นี่ คุคุริ ก็จะมี มีดลับ2อัน นะคะมีทุกด้ามเลยค่ะ โอเค นี่สีนี้เมื่อวาน นะคะที่ลูกค้าชอบ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ